<laughs> การหน้าอะไรนะเนี่ย น็อตฝากระโปรงถอด ฝากระโปรงก็เปลี่ยนมา ขาดอะไรขาดอะไร แต่รถสีสัน เต็มอยู่นะ เนี่ย ทางนี้มีแกะมา เนี่ยฝั่งนี้แกะมา เบาะขาดหน่อยนึง นี่รอยติดกาวแต่เม็ดอาร์คอยู่ครบ แก้มรอยถอดมา แก้มก็มีรอยถอดเมื่อก่อนมันใส่แคปล่าตัวนี้ แก้มคาร์บอนไดออกไซด์ ตอนนี้เก็บสีเก็บไปเรียบร้อยหมดแล้ว แมกไกเนอร์เปลี่ยนแล้ว ใครอีก ทำงานเลยไม่ได้ทำดีเลย ฮัลโหล อะ ดู ต้องเหมาลำดีทั้งนั้นแหละ ดู เดี๋ยวพี่เอาเบอร์ให้ เดี๋ยวไลน์เข้าไปให้